กุกุจจเจตสิก กุกุจจเจตสิกคือสภาพความเดือดร้อนใจได้แก่ความรำคาญใจในทุจริตที่ได้ทำไปแล้วและในสุจริตที่ยังไม่ได้ทำมีอสีประการโดยเฉพาะลักขณาที่จตุกะคือปัจฉานุตาปาลักขณังมีความเดือดร้อนใจในภายหลังเป็นลักษณะกาตากาตา นุโสจานาราสังมีความเศร้าโศกเนืองๆในกรรมที่ทำแล้วและยังไม่ได้ทำเป็นกิจวิปปติสาระปัจจุปัฏฐานังมีความร้อนใจเป็นผลกาตากาตาปัฏฐานังมีอกุศลกรรมที่ทำแล้วและกุศลกรรมที่ยังไม่ได้ทำเป็นเหตุใกล้ความสำคัญว่าควรในของที่ไม่ควรหรือสำคัญว่าไม่ควรในของที่ควรเป็นมูลแก่กุกุจจะ งองู ถีทุกกะเจตสิกหมายถึงเจตสิกสองดวงได้แก่ถีนเจตสิกและมิทธเจตสิกชื่อว่าถีทุกกะโดยยกถีนเจตสิกเป็นประธานเจตสิกทั้งสองดวงนี้ถ้าจะเกิดขึ้นประกอบกับอกุศลสสังขาริกจิตห้าดวงก็เกิดพร้อมกันทั้งสองถ้าไม่เกิดก็ไม่เกิดด้วยกัน ถีนเจตสิกถีนเจตสิกคือธรรมชาติที่ทำให้จิตหดหู่ท้อถอยจากอารมณ์ได้แก่สภาพที่จิตคลายลงจากอำนาจความขมักเขม้นต่ออารมณ์มีอสีประการโดยเฉพาะลัคนาที่จตุกะคืออนุสาหาลัคนังมีการไม่อุตสาหะเป็นลักษณะวิริยาวิโนทานารสังมีการทำลายความเพียรเป็นกิจ สังสีทานาปัจจุปัฏฐานังมีความท้อถอยเป็นผลอโยนิโสมนสิการะปัฏฐานังมีการกระทำในใจต่ออารมณ์ไม่แยบคายเป็นเหตุใกล้ มิทธเจตสิกมิทธเจตสิกคือความโงกง่วงได้แก่สภาพที่ทำให้เจตสิกเสื่องซึมท้อถอยจากอารมณ์มีอสีประการโดยเฉพาะลัคนาที่จตุกะคือ อากรรมัญญาตาลัคนังมีความไม่ควรแก่งานเป็นลักษณะ โอนะหานาระสังมีการกั้นกำบังสัมปยุตธรรมเป็นกิจลีนะตาปัจจุปัฏฐานังวามีความท้อถอยเป็นผลหรือจะปาลายิกานิทาปัจจุปัฏฐานังมีการโงกง่วงเป็นผลอโยนิโสมนสิการะปัฏฐานังมีการกระทำในใจต่ออารมณ์ไม่แยบคายเป็นเหตุใกล้ ข้อสังเกต ถีนเจตสิกมีหน้าที่ทำให้จิตที่เกิดพร้อมกับตนท้อถอยจากอารมณ์ มิทธเจตสิกมีหน้าที่ทำให้เจตสิกอื่นที่เกิดพร้อมตนท้อถอยจากอารมณ์อุปมาถีนะเหมือนดวงไฟ มิทธะเหมือนแสงสว่างจากดวงไฟ เมื่อดวงไฟหรี่แสงสว่างก็จะลดน้อยลงพร้อมๆกันด้วย ถีนะมิทธเจตสิกนี้ละได้ด้วยอรหันตมรรคจึงแสดงว่าพระอรหันต์ทั้งหลายไม่ได้หลับนอนด้วยกิเลส แต่หลับนอนด้วยความอ่อนเพลียของ กลัดกาย จอจานวิจิกิจฉาเจตสิกเป็นธรรมชาติที่มีความเคลือบแคลงสงสัยในอารมณ์ เจตสิกดวงนี้จะเกิดขึ้นประกอบกับโมหะมูลจิตที่เป็นวิจิกิจฉาสัมปยุตได้ดวงเดียวเท่านั้น วิจิกิจฉาเจตสิก วิจิกิจฉาเจตสิกคือสภาพที่มีความสงสัยไม่อาจแก้ไขเยียวยาด้วยญาณปัญญาของตนได้ จึงสงสัยในคุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้นมีอาสีประการโดยเฉพาะลักษณะที่จตุกะคือ สังสายลักษณามีความสงสัยเป็นลักษณะกัมปานารสามีความหวั่นไหวในอารมณ์เป็นกิจอนิชายะปัจจุปัฏฐานามีความไม่สามารถตัดสินใจได้เป็นผลอโยนิโสมนสิการะปัฏฐานามีการกระทำในใจต่ออารมณ์ไม่แยบคายเป็นเหตุใกล้ ความสงสัยในความหมายของวิจิกิจฉานั้นไม่ใช่เป็นความสงสัยในวิชาการต่างๆหรือบัญญัติธรรมอื่นๆแต่หมายเฉพาะความสงสัยในลักษณะ8ประการดังจะกล่าวต่อไปนี้คือ 1. สงสัยในพระพุทธเจ้าได้แก่สงสัยในพระสรีระหรือสงสัยในพระพุทธคุณ9ประการ 2. สงสัยในพระธรรมได้แก่สงสัยในมรรค4ผล4นิพพาน1และพระไตรปิฎกว่าเป็นธรรมที่จะนำออกจากวัฏทุกข์ได้โดยเด็ดขาดจริงหรือ 3. สงสัยในพระสงฆ์ได้แก่สงสัยว่าพระอริยสงฆ์นั้นมีจริงหรือพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงจนบรรลุมรรคผลนิพพานมีหรือผลแห่งทานที่ถวายแก่พระสงฆ์นั้นมีจริงหรือ 4. สงสัยในสิกขาสามได้แก่สงสัยว่าศีลสมาธิปัญญามีจริงหรือและพลานิสงส์แห่งการปฏิบัติในสิกขาสามนั้นมีจริงหรือ 5. สงสัยในขันธ์อายตนะธาตุที่เป็นส่วนอดีตได้แก่สงสัยสภาพตัวตนคนสัตว์ว่าชาติก่อนนั้นมีหรือ 6. สงสัยในขันธ์อายตนะธาตุที่เป็นอนาคตได้แก่สงสัยสภาพตัวตนคนสัตว์ว่าชาติหน้าจะมีอีกจริงหรือ 7. สงสัยในขันธ์อายตนะธาตุทั้งที่เป็นส่วนอดีตและอนาคตได้แก่สงสัยในสภาพตัวตนคนสัตว์ว่าทั้งอดีตและอนาคตชาตินั้นจะมีจริงหรือ 8. สงสัยในปฏิจจสมุปบาทธรรมได้แก่สงสัยในสภาพธรรมที่เป็นเหตุเป็นผลอาศัยกันเกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องกันไปไม่ขาดสายเลยนั้นมีจริงหรือ ความสงสัยประการอื่นที่นอกจากสงสัยในสภาพธรรม8ประการนี้เช่นสงสัยในวิชาการต่างๆอันเป็นเรื่องสมมุติบัญญัตินั้นเพราะสัญญายังอ่อนไม่ใช่สภาพของวิจิกิจฉาเจตสิกที่ประกอบด้วยอกุศลจิตชนิดที่เป็นโมหะมูลจิตวิจิกิจฉาสัมปยุตความสงสัยประเภทนี้ชื่อว่าปฏิรูปกวิจิกิจฉาซึ่งไม่จัดว่าเป็นกิเลสที่ประกอบในโมหะมูลจิตอาจสงเคราะห์ในอุทธัจจสัมปยุตจิตได้โสภณเจตสิกเป็นเจตสิกฝ่ายดีงามเมื่อประกอบกับจิตแล้วย่อมทำให้จิตผ่องใสไม่เศร้าหมองเร่าร้อนตั้งอยู่ในความดีงามเว้นจากบาปธรรมและทุจริตกรรมต่างๆเจตสิกประเภทนี้จึงชื่อว่าโสภณเจตสิก 3. โสภณเจตสิก โสภณเจตสิกนี้เมื่อประกอบกับจิตย่อมเรียกชื่อจิตนั้นว่าโสภณจิตตามเจตสิกที่ประกอบด้วยส่วนจิตที่มีชื่อว่าอโสภณจิตนั้นย่อมแสดงว่าจิตเหล่านั้นมิได้ประกอบด้วยโสภณเจตสิกเลยฉะนั้นพึงเห็นว่าโสภณเจตสิกนั้นย่อมประกอบได้ด้วยโสภณจิต59หรือ91ดวงเท่านั้น โสภณเจตสิกมีจำนวน 25 ดวงตามแผนผังต่อไปนี้ แผนผังโสภณเจตสิก 25 ดวง โสภณเจตสิก โสภณสาธารณเจตสิก สัทธาเจตสิก1 สติเจตสิก1 หิริเจตสิก1 โอตัปปะเจตสิก1 อโลภะเจตสิก1 อโทสะเจตสิก1 ตัตตาระมัชฌตตานเจตสิก1 กายปัสสิทธิเจตสิก1 จิตตปัสสิทธิเจตสิก1 กายะระหุตาเจตสิก1 จิตตาละหุตาเจตสิก1 กายามุทุตาเจตสิก1 จิตตามุทุตาเจตสิก1 กายกัมมัญญตาเจตสิก1 จิตตากัมมัญญตาเจตสิก1 กายาปาคุญญตาเจตสิก1 จิตตาปาคุญญตาเจตสิก1 กายุชุกตาเจตสิก1 จิตตุชุกตาเจตสิก1เท่ากับ19วิรติเจตสิก สัมมาวาจาเจตสิก1 สัมมากัมมันตะเจตสิก1 สัมมาอาชีวะเจตสิก1เท่ากับ3 อัปปมัญญาเจตสิก กรุณาเจตสิก1 มุทิตาเจตสิก1เท่ากับ2 ปัญญินทรียะเจตสิก ปัญญาเจตสิก1เท่ากับ1 รวมกันเท่ากับ25ดวง โสภณเจตสิกมี25ดวงแบ่งออกเป็น4ในคือกไก่ โสภณสาธารณเจตสิก19ดวงขอไข่ วิรติเจตสิก3ดวงคอควาย อัปปมัญญาเจตสิก2ดวงงองู ปัญญินทรียเจตสิก1ดวงอธิบายกไก่ โสภณสาธารณเจตสิกมี19ดวงเป็นเจตสิกที่ประกอบได้ทั่วไปในโสภณจิตทั้งหมด59ดวงหรือ91ดวงหมายความว่าเมื่อโสภณจิตดวงใดดวงหนึ่งเกิดขึ้นก็ตามจะต้องมีโสภณสาธารณเจตสิกทั้ง19ดวงนี้ประกอบกับจิตนั้นด้วยเสมอโสภณสาธารณเจตสิกทั้งหมดมี19ดวงจะได้แสดงสภาวะของเจตสิกต่างๆเหล่านี้โดยลำดับ ศรัทธาเจตสิก ศรัทธาเจตสิกคือความเชื่อและเลื่อมใสในสิ่งที่ควรเชื่อได้แก่ความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อในเหตุผลในเรื่องกรรมและผลของกรรมตามความเป็นจริงมีอสีประการโดยเฉพาะลัคนาที่จตุกะคือสัทธาหานะลัคนามีความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อเป็นลักษณะปาสาทานารสา มีการยังสัมปยุตธรรมให้ผ่องใสเป็นกิจ อากา รู้สียปัจจุปฐานามีความไม่ขุ่นมัวเป็นผล สัตเทยยวัตถุปัฏฐานามีวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความเชื่อเป็นเหตุใกล้ ลัคนาที่จตุกะของศรัทธาเจตสิกอีกในหนึ่ง โอกัปปานาลัคนามีความปรงใจเชื่อด้วยปัญญาเป็นลักษณะ ปักขันธานารสามีความแล่นไปเป็นกิจอาทิมุตติปัจจุปัฏฐานามีความน้อมใจเชื่อเป็นผล สัทธรรมสวะนาทิโสตาปัตติยังคาปัฏฐานามีองค์แห่งโสดาปัตติมรรคมีการฟังพระสัทธรรมเป็นต้นเป็นเหตุใกล้ สัพปปุริสะ สังเสวะคบสัตบุรุษ สัทธรรมสวนะฟังพระสัทธรรมโยนิโสมนสิการมนสิการให้ตรงกับที่เกิดของนามรูปธรรมานุธรรมปฏิปฏิปฏิบัติปพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ศรัทธานี้จัดเป็นภาคธรรมเบื้องต้นในอันที่จะทำให้บุคคลได้ประกอบคุณงามความดีเป็นบุญกุศลขึ้นมา และศรัทธาที่จะเกิดขึ้นได้นั้นย่อมต้องอาศัยวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความเชื่อได้แก่พระรัตนตรัยกรรมและผลของกรรมเป็นต้น ศรัทธาคือความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อนี้จำแนกออกไปได้สี่ประการคือ กรรมศรัทธาได้แก่ความเชื่อกรรมเชื่อเหตุ วิปากศรัทธาได้แก่เชื่อผลของกรรมเชื่อผล กรรมสกตาศรัทธาได้แก่เชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนเชื่อทั้งเหตุและผล ตถาคตโพธิศรัทธาได้แก่เชื่อในความตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหตุอันเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธามีสี่ประการคือ 1. รูปปปมานะศรัทธาเชื่อเพราะเห็นรูปสมบัติสวยงาม 2. ลูขับปมานะศรัทธาเชื่อเพราะเห็นความประพฤติเคร่งครัด 3. โคสัปปมานะศรัทธาเชื่อเพราะได้ฟังเสียงลือว่าชื่อเสียงดีต่างๆ 4. ธรรมปมานะศรัทธาเชื่อเหตุผลเพราะได้ฟังธรรมของผู้ที่ฉลาดในการแสดงศรัทธานั้นเมื่อเกิดขึ้นขณะใดย่อมมีอันทำให้สัมปยุตธรรมผ่องใสประดุจสารส้มที่ทำให้น้ำที่ขุ่นให้ใสขึ้นฉะนั้น